สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมทาง Facebook ทางเพจของวลีเสิงสางนะครับ เรามาทำความรู้จักกันในโซนของทุเรียนนะอ่าไงก็ขอทักทายสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็กดติดตามวลีเสิงสางนะครับ วันนี้พามาชมทุเรียนที่บ้านบอริงกับสวนที่มีชื่อว่า สวนยังเกาะ
พอได้ครับ
ฟอนนายนะครับเมื่อนี้สิมาทักทายกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทุเรียน ให้พี่น้องชาวอำเภอเสิงสางรวมถึงอำเภอใกล้เคียงได้ฮู้จักกันครับ ให้เบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวจะคุยกันเนาะเจ้าเจ้าของสวนเนาะนี่คือเป็นเป็นหน่วยพี่น้องเอาขออนุญาตใส่ภาษาลาวเด้อพี่น้องเด้อเป็นทุเรียนที่จะออกประมาณเดือนไหนครับเนี่ย ทุเรียนชุดต้นนี้ครับ ประมาณเดือนใด
ประมาณกุมภาก็คือสิสุกอยู่
ประมาณกุมภา
กุมภามกรา
เขาจอง
ปลายปลายมกรากุมภาครับ
เขาจองกันเบิดยังอ่ะฮะต้นเนี่ย
อันนี้บ่ทันได้เปิดจองครับ
อ่ายังได้เปิดจองอ่าพี่น้องสนใจติดต่อขอมาสอบถามเบิ่งได้เด้อครับ
ยังไม่ได้เปิดจอง
เด้ออยู่ทางบอลลิงนะครับ เป็นทุเรียนที่ออกนอกฤดูหรือเปล่า
น้องก็ดู
ออกนอกนอกฤดูนะครับ ในโซนของอำเภอเสิงสาง หรือสำหรับพี่น้องที่อยู่ในเมืองที่สนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้ครับสวนพ่อใหญ่นายครับ
สวนพนายหรือคุณสมหมายเสมอสม
ว่างฟัง ฟังฟังซื้อเนี่ยพ่อใหญ่นายนี่ผู้ใดน้ออย่าง <laughs> เป็นตาเฒ่าแท้พ่อใหญ่นายเอ
เป็นตาเฒ่านะเจ็ดสิบปีนะครับพญานาย
อ อายุน่าจะสิบปียังเบาๆอยู่พี่น้องยังได้เฒ่าเด้ออืมนี่ครับทุเรียนมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ เป็นทุเรียนนอกฤดูนะครับ หน่วยกำลังงาม อีกประมาณเดือนกุมภานะครับเศรษฐกิจนะครับ พี่น้อง อยากจะกินอยากจะชิมกับทุเรียนแถวนี้เขาเอิ่นทุเรียนอย่างทุเรียนภูเขาไฟอยู่วะเขาเอิ่นทุเรียนอย่างแถวนี้
ผู้ภูเขาไฟกับดินแดงคือกันบริน
อืมอืม
บรินกับดินแดง
แดงนี่ก็เป็นผลผลิตของ
แต่ว่าก็ พอดีมันก็มีหิน
อืม
มีแตะปาหิน
นี่แต่ปลาหินอยู่นี่มันจะเป็นโซนของ แต่ว่าบอลลิงนี่จะมีดิน ดินลูกลั่งกับดินแดงเห็นบ่
ดินแดง ดินแดงดินลูกรัง
มีไส้บ่ส่วนนั้นนี่มีไส้อันนี้คือความอุดมสมบูรณ์ของ
บ่มีทราย มัน ดินดำดินแดง
ของอำเภอเสิงสางพี่น้อง
ดินลูกรัง
ลูกหลานเหลนหลนมาจากไกลๆจากฝั่งไกลๆฝั่งโขง <laughs> อพยพ
ผู้บักจองมาแต่ผู้บักจอง
<laughs> ผู้บอกจอกเนาะ
น่าจะรวย
แล้วเขตอำเภออำเภอ
คนน่าจะรวย
อำเภอน่าจะโดยอำเภอเลดแต่วันละพี่น้อง อยู่โซนน้ำพุ่นนะครับ มาปลูกทุเรียนแต่ก่อนก็กิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ ว่าจะเป็นปลูกโอ้หลายอย่างครับ ตามที่เคยหูจักกันนะครับ ว่าจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งว่าจะเป็นข้าวโพดข้าวโพดว่าจะเป็นดอกไม้ว่าบอกสู่กันฟังกันมาเบิดนะครับ แต่มื้อนี้มาบอกสู่กันฟังเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ ทุเรียนนี่จักมีจักรุ่นแล้วตอนนี้ ที่จะออกในสวนแปลงนี้ ประมาณขาด
รุ่น
ที่อ่านอ่านไว้
ก็จะออกประมาณเดือนมกราก็มีกับกุมภา
กลา มกรากุมภา
มันมันมันจะไล่กันประมาณ เดือนหนึ่งนี่แหละ
เดือนหนึ่งคือจะมีให้กินตลอดทั้งปี
ครับ ครับ
วางแผนไว้แล้ว
รุ่นกำลังเป็นดอกอยู่ก็มี
หล่นกำลังเป็นดอกก็มีหล่นกำลัง ใกล้จะได้เก็บกินก็มีเดือนอีกเดือนก็กลัวพี่น้อง
หน่วยหน่วยหน่วยใหญ่ๆอีกเดือนหนึ่งก็มี
นะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปใหญ่
ครับ
ต้น อีกต้นนึงนะครับพอเป็นประเภทที่ออกนอกฤดูมันจะเป็นราคาได้ราคานะครับในโซนของตลาดก็ตอนนี้ก็เห็น เขาขายอยู่โลละก็ร้อย ร้อยห้าสิบ เห็นบ่เห็นเขาติดป้ายของในตลาด
แต่ว่ามันกับอาจจะทุเรียนตกตกใส่
บ่หัว ตก จากทุเรียนมาในไซบุหูดอก
ตกมาจากมาจากใต้
<laughs> เห็นแต่เขาวางขายอยู่ในตลาดนะครับ
อาจจะ
เมื่อพี่น้องน้อยดกครับพี่น้องคัด อันนี้ตัดตัดแล้วบ่ครับเนี่ย แต่งแล้วบ่แต่งแล้ว
แต่งแล้วแต่งแล้ว
อันนี้คือผลผลิตที่จะออกนะครับต้นนี้ตกไปประมาณราคาจักบาทเนาะนี่นะ เฉลี่ยแล้ว เฉพาะต้นเดียวนี่ครับเพื่อพี่น้องเขาสนใจอยากจะ ปลูก เฉลี่ยประมาณต้นเดียวนี่อ่านอ่านกินประมาณเป็นตัวเงิน
เป็นตัวเงินบ่ อันนี้
เอาเอาขั้นต่ำ
นี่ไป ลอยหน่วยลอยหน่วยก็ ประมาณสี่ร้อยโล
ประมาณสี่ร้อยโล
เฉลี่ยหน่วยละสี่โล
อ่าถ้าในราคาชนก็อยู่ประมาณร้อยร้อยเท่าไหร่ก็ร้อยแปดสิบบ่ถึงบ่
ตีไปร้อยห้าสิบก็ได้ราคากลางๆร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ อืม นี่ครับเป็นทุเรียน สำหรับพี่น้องที่ไปอยู่ในในเมือง อยู่แถวกรุงเทพกรุงไทยนะครับบ่ได้เข้ามาในพื้นที่ของอำเภอเสิงสางเพื่ออยากจะ
หกหมื่นหาหกหมื่น ห้าหมื่น
มาลงทุนปลูก
ครับต้นต้นต้นนี้ต้นเดียวก็อาจจะ
ทุเรียนนะครับ ก็อยู่
อาจจะได้อยู่ห้าหมื่นบาท
น้องๆครับพี่น้องหาเมือนเห็นเห็นครับ
อ่า
อ่านกินเลยครับพี่น้องถ้า
หาราคาร้อยห้าสิบ
ถ้าราคาอยู่ประมาณขั้นต่ำร้อยห้าสิบ
ครับ
มันจะเป็นทุเรียนที่ปลูก การดูแลก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับ
ง่ายง่ายให้น้ำตลอด
การดูแล การให้ปุ๋ยหลายก็บ่ดีให้น้ำหลายก็บ่ดี
ให้พอดี
อ่าถ้าบ่มีน้ำเลยก็ไปอาดลาดครับพี่น้อง
เปลืองน้ำรดน้ำเสมอได้นี่
เปิดน้ำ ต้องเปิดน้ำตลอด ดินแบบนี้สิคล้ายกว่าดินแดงมั้งความซุ่ม
ไข่กว่ามันมันซุ่มไว้แห้งไว้ซุ่มไว้
อืมมันจะซุ่มไว้อืม เพราะดินเป็น
ระบาย ความระบายของ อากาศมันจะดีกว่า
อืม สังเกตบ้างครับนี่คือพื้นนะครับเป็นหิน
อืมหิน
หินเนี่ยเป็นก้อนๆโคโลโคโลแต่เป็นแถวบ้านปื้มนะครับพี่น้องเก็บหินเขาวัดไปแล้วนี่ <laughs> อ่ะ
พอดีของอันให้หินมันมันเปลือกมันจะบาง
เปลือกมันจะบาง
น้ำงามน้ำน้ำที่
น้ำ อืม เบิ่งครับพี่น้อง
น้ำจะบ่ห่าง
พอเป็น
เบิ่งน้ำมัน
สถานที่แรกนะครับผมไม่ค่อยได้เข้าก็สวนทุเรียนบันไดก็เลยบ่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนบันไดนะครับ หาโอกาสไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันแต่บ่มีเวลาไป วันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยแวะเข้ามาถ่าย สวนพ่อใหญ่นายนะครับมันก็ ปลูกร้อยปลูกไว้ ก็เก็บ
อยู่ในเพจอยู่ในไอ้
ติดตามสำหรับพี่น้องที่อยากจะติดตามเขาไป
ยูทูบ
ไอ้สามารถติดต่อทางใดทางใดได้แน่ตอนนี้
ตอนนี้ยูทูบไอ้ของช่อง
ที่เฮ็ดไว้ ของ ของ
ทุเรียนทั้งสางก็มีครับ
เอาเป็นของเจ้าของเลย
ของเจ้าของ
ได้เฮ็ดไว้บ่
บ่บ่ได้เฮ็ดไว้ครับ
เอาแต่ Facebook
ครับเฟซในเฟซ
อ่า Facebook นั่นคือชื่อว่า
เข้าไปในเฟซ
เฟซชื่อว่าจังได
คุณสมหมายครับ สมหมายเสมอสม
คุณสมหมายเสมอสม อ่าพี่น้องเขาก็เข้าไป
ครับ
ทักทายสอบถามได้นะครับ อยากจะฮู้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกพืชหรือต้องการอยากจะฮู้ว่าผลผลิตสิออกเมื่อใดแน่ จองได้จังใดแน่ติดต่อกันสอบถามเข้าไปทางเฟซอะไรนะครับหรือว่าเป็นเบอร์โทรดีเอาเบอร์โทรนำก็ได้ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์ ศูนย์เก้าสามสี่แปดศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์หกครับ
มันคือหมายเลขโทรศัพท์นะครับพี่น้อง
พ่อสมัยเสมอสม
ถ้าฟังบ่ทันก็กอกลับไปย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะครับสำหรับหมายเลขโทรศัพท์นะครับเนาะ
ครับ
คือมาให้ความรู้อยากจะหูอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนนะครับ วันนี้มาให้พี่น้องติดตามรับชมทางคลิปของวลีเสิงสางนะครับฝากแชร์ ฝากฝากแชร์กันต่อกันแล้วกันนะกันนะครับไปเด้อพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับอ่ะคลิปนี้จบแค่นี้กันแล้วกันนะครับ มาส่งถ่ายกับเจ้าของสวนส่งถ่ายกันนิดนึงครับ
ว่าจังใดล่ะ
ส่งถ่ายคลิปไปแน่อ่า
อ่า ครับมีโอกาสก็มาเบิ่งครับ มาเบิ่งว่าทุเรียนบอลิงเป็นจังได สามารถออกได้ ปีหนึ่งก็ สองเทือสามเทือ ครับ ลูกใหญ่ๆอยู่ทั้งผลก็มีลูก ขนาดสองโลสามโล รุ่นรุ่นกำลังมีดอกก็มี
โอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับแปดนาทีสวัสดีคร
ครับ ครับสวัสดีคัรับ
บ